มาเสี่ยงโอ้ยจะเป็นฝันดีเด้อบัดนี้
ครับ
ฝันดี
โอ
ฝันว่าได้ของมาเต็มรถนี่
้
ดีอยู่แล้วฝันว่ามีเด็กน้อยพี่กับน้องมาสองคน สองคนเพิ่นก็มากราบเสื้อบ่นุ่งได้แต่ว่าคล้ายๆเป็นคนโบราณแหม
อืม อืม สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ โค้งสุดท้ายครับงวดประจำวันที่16นะครับเนาะ เดือนเมษายน ปีพ.ศ. 2568ครับ มื้อนี้เนาะครับเนาะผมก็สิ ได้เข้ามาสอบถามนะครับ ลุงรวย คนฝันแม่นครับแล้วก็คุณยายติ๋งเนาะครับเนาะ นี่ครับเป็นทางเข้าบ้านของลุงรวยครับ ฉายาเพิ่นกะมีโชคมีลาภถือจนได้ปลูกเฮือนได้ซื้อรถเนาะครับเนาะ จากเพิ่นอยู่แบบสมถะครับอยู่แบบพอเพียง บ่ได้มีรถมีลานำเขาครับ เพิ่นกะมีโชคมีลาภเนาะครับเนาะ จนได้ปลูกเฮือนแล้วครับ แล้วก็จนได้ ซื้อรถ คันใหม่แล้วครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งเมื่อนั้นผมมา แล้วก็ให้ลุงรวยกับยายติ๋งขอโชคจากเจ้าที่เจ้าทางเจ้าไร่เจ้านาเพิ่นเนาะครับเนาะ เพิ่นกะ ให้ตั้งแต่โค้งแรกแล้วครับแต่ว่า เพิ่นบอกว่าขอ เอาไปไว้ใต้หมอน แล้วก็เสี่ยงเบิ่ง ว่าเป็นตะเข่าหรือบ่เป็นตะเข่าครับ นี่แหละครับเหตุผลที่ผมมาโค้งสุดท้าย ก็สิมาสอบถามเพิ่นนะครับเนาะ ว่าเลขที่เพิ่นเสี่ยงไว้แต่โค้งแรกครับเป็นจังได เป็นตามีโชคเป็นตามีชัยเป็นตาหมานบ่ครับโค้งสุดท้ายมื้ออื่นนี่ครับ ตอนนี้ก็ถึงแล้วเนาะครับเนาะบ้านลุงรวยคนฝันแม่นครับท่านผู้ชมครับ เฮ็ดอิหยังอยู่เนาะสองสามีภรรยาเพิ่นครับ คุณยายรวยกับยายสวย สังเกตนี่คือบ่เห็นยายติ๋งเนาะไปใส่เนาะคุณยายติ๋งบ้านนี้ ครับท่านผู้ชมครับ นี่แหละครับเนาะ บ้านหลังเก่าเพิ่นละครับ บ้านหลังเก่า ทางหน้าก็สิเป็นคอกไก่เลี้ยงไก่ไข่แหละครับท่านผู้ชมครับ นี่แหละครับบ้านหลังใหม่ของเพิ่นนะครับเนาะอยู่กลางทุ่งนา บรรยากาศร่มเย็นทีเดียวครับท่านผู้ชมครับ โอ้นครับ เห็นบ่ครับท่านผู้ชมครับรถกระบะไฮลักโตโยต้าวีโก้นะครับเนาะ เพิ่นก็ได้ซื้อเงินสดครับจากการพิโชคพิลาภ นั่นนะครับงวดที่ผ่านมา ที่เพิ่นถือ จนซื้อรถ แล้วก็ได้สร้างเฮือนนะครับเนาะ ตอนนี้นะครับเนาะก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้ครับเพิ่นนั่งโจโฟอยู่ครับท่านผู้ชมครับ ครับสวัสดีครับลุงรวยครับสวัสดีครับโอ้สวัสดีครับยายสวยป๊าด
สวัสดีครับ
ยายติ๋งบ่อยู่บ่
ยายติ๋งกลับบ้าน
อ๋อกลับบ้านแล้ว
จริงกลับบ้านมาอยู่หลายมื้อแล้วเพิ่นก็เลยกลับบ้าน
กลับบ้านแล้ว
ซึ่งที่มาขอเที่ยวแรกเนาะ
มาขอเที่ยวแล้ว
มาขอเที่ยวแรกว่าลุงรวยว่าเดี๋ยวสิเอา เลขที่ขอนี่ไปนอนเสี่ยงเบิ่งว่าซั่นเนาะไปเสี่ยงเบิ่ง
ไปเสี่ยงว่าจะเอามาเสี่ยงเมืองมาสั่น
เป็นจังได๋ในเวลาไปเสี่ยงแล้ว
เอามาเสี่ยงโอ้ยจะเป็นฝันดีเด้อบัดนี้
ครับ
ฝันดี
โอ
ฝันว่าได้ของมาเต็มรถนี่ไปขนเนื้อ
้
นี่มีเนื้อมีอาหารการกินเต็มรถนี่ เพิ่นก็ว่าสิมีโชคมีลาภนั่นล่ะ ฝันว่าเอาเนื้อเอาของกินของอยากทุกสิ่งทุกอย่างเนื้อหมูนี่เอาใส่รถมาไปขนมา
อ๋อบ่แม่นเลขสิออกในรถบ่
นั่นที่จังว่าอยู่อย่างนี้ ฝันครึ่งหลับครึ่งตื่นนี่แหละ
ครับ มีคน มาบอกเป็นตัวเลขบ่หรือจังได
เป็นตัวเลขเพิ่นว่า อันเลขมันเสียมันจะมีอยู่เด้อเพิ่นว่า318เพิ่นว่าซั่น
318
318พอเห็นเลขในรถก็มี18 18ในรถก็มี แต่มือตาเฮาเอามือนั่นก็ได้85
7ผู้รวยคอจะเป็น 7785เนาะ785แล้วก็11เลข 2ตัว11ส่วนเด็กคุณยายติงเนี่ยคือสิเป็น
785 11
ฮัลโหล
6
เจ๊ติ๋งน่ะ
เป็น 7
ได้ติ๋งได้
เออ
785 กับ
785 แต่
บาร์เบอร์
92
เลขกันลุงรวยเอานี่ได้
เพิ่นกำลังมาเอาเลขอยู่นี่
ลูกเลขปิงปองนี่ได้685ได้ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันก็คือ85เนาะ
85ตัวเดียวกัน
ไสล่ะกันเพิ่นมาแก่เขาก็เอาความฝันอยู่นี่
อ๋อ แสดงว่า ตั้งแต่ขอเลขมาแล้วก็เอาไปนอนเสี่ยงเบิง
เอาไปนอนเสียงเมือง
ก็เกิดการฝันดี
เอาแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวก็โทรกลับเนาะ
ก็ฝันดีฝันดีฝันเกี่ยวกับเลขนี่แหละเลขในรถนี่แหละ
ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมสิ
85 กับหรือว่า18จังสี่เนี่ย85
อาจสิเป็นเลขเพิ่มเติม
เป็นเลขเพิ่มเติมก็ได้
ขึ้นมาอีกเนาะ อาจเป็นเลขเพิ่มเติม แสดงว่าเพิ่มมากก็เป็น1
18
8318บ่
318
อ๋อ318จากตัวเดิมที่ขอได้ก็เป็น
685
685เลขล่างนี่เป็น11
เลขล่างเป็น11
เพิ่มมาอีกหางหนึ่งก็เป็น318
318
นี่คือเลขฝันของลุงรวยคนฝันแม่นล่าสุดนะครับเนาะหรือว่าฉายา
ฝัน
คือจนได้สร้างเฮือนแล้วก็จนได้ซื้อรถแล้วครับ แสดงว่างวดนี้ก็เดี๋ยวผมสิสรุปท้ายคลิปให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณาเนาะครับเนาะคุณยายสวยเป็นอย่างไรคุณยายสวยไปเสี่ยงเบิ่งฝันว่าจังไดแน่
เสียงก็ฝันดีอยู่แล้วฝันว่ามีเด็กน้อยพี่กับน้องมาสองคนสองคนเพิ่นก็มากราบเสื้อบ่นุ่งได้แต่ว่าคล้ายๆเป็นคนโบราณแหมอัน
อืม อืม
สิว่าจงกระเบนก็บ่แม่นมันเพราะว่าจงกระเบนอยู่หั่นจงกระเบนแบบอันแบบบ่เลิกแฮงแหม
เหน็บเตียวเหน็บเตียว
อืม
เออ อันเพิ่นก็ว่าอันชาติแต่ก่อนอันเพิ่นเป็นงูเพิ่นอันเป็นงูเพิ่นกลับชาติมาเกิดเพิ่นว่าเพิ่นเป็นมนุษย์เพิ่นว่าเพิ่นก็มากราบ
อืม โอ้ครับ ครับ
อันก็โอ้ยขนคิงลุก
อืมมองมากกับอันนี้เนาะ
เออ อันมันก็ฝันเท่านั้นล่ะ
อืม
เป็นพี่กับน้องแต่ว่าผู้หนึ่งกำลังเป็นบ่าวผู้หนึ่งก็เป็นประมาณคันแม่นคนก็ประมาณ11ปีหรือว่า10ปีนี่ล่ะ
อืม เป็นผู้หญิงทั้งคู่หรือว่า
ผู้ชาย
ผู้ชายทั้งคู่
โอ้เป็นผู้ชายทั้งคู่เลย
ผู้ชาย
ผู้ชายทั้งคู่
ผู้ชาย
อืม
เพิ่นก็ว่าแต่ก่อนเพิ่นเป็นงูบัดนี้เพิ่นกลับชาติมาเกิดเป็นมนุษย์เพิ่นว่าซั่น
อ๋อเพิ่นว่าจังซั่นเพิ่นก็เขามากราบเจ้าบ่
แต่ก็
เขามากราบอันนั่งเฮียงกันอยู่กับอันพ่อใหญ่รวยนี่ล่ะนั่งเฮียงกันอยู่ในแขเพิ่นก็เขามากราบกราบผู้ละเทื่อ
อืม ว่า
แต่ก็คิดว่า
อืม
คำว่างูนี่อาจจะเป็นอดีตก็อาจจะเป็นพญานาคก็ได้
อืม
อาจจะเกิดเป็นพญานาคก็ได้
เออ
พญานาคเพิ่นสิมาให้โชคให้ลาภก็บ่จักล่ะ
คนหัวลุก
เพิ่นอาจจะมาให้โชคให้ลาภ
อืม แสดงว่าเลขที่ขอมันนั่นเนาะที่ว่าเป็นเลขของคุณยายติ๋งแล้วก็ลุงรวยที่ไปขอกับเจ้าที่เจ้าทางอยู่หมด
เลขที่คล้องมันนะ
คันแม่นให้ตีเป็นเลขกันแม่นตีเป็นเลขกับเลขของยายติ๋งนั่นล่ะ9229
อืมแสดงว่าก็ยังยืนยันตัวเก่าอยู่
แม่น
ตัวที่คุณยายติ๋งเพิ่นขอได้
แม่น
เพราะว่าสองคนมากราบเด้
เออที่คุณยายติ๋งเพิ่นฝัน
เพิ่นฝัน
อืมเอ๊ะผม
แต่ว่าก็บ่ฮู้คือกันว่ามันสิอันนี้บ่
เดี๋ยว อืมเอ๊ะยายติ๋งเราฝัน
แล้วฝันว่าเดิน
คงเราฝันจังไดเกาะ
แล้วฝันแล้วเราไปตัดกล้วยตัดกล้วยอยู่วัดมาสองเครือ
อ๋อ เออแม่นแม่นผมจำบ่ได้ผมมาถ่ายคลิปก็โดนเติบเนาะ
โดนเติบ
เพิ่นฝันว่าไปตัดเครือกล้วย
ไปตัดเครือกล้วยเอามาสองเครือเพิ่นว่า
สองเครือตัดอยู่วัดพร้อม
ตัดอยู่วัด
อ๋อซึ่งยายติ๋งเพิ่นก็ตีเป็น92 แสดงว่าเพิ่นตีเป็น92ก็เลยเอาตัวเลขที่ไปขอเทื่อแรกเอาไปเสี่ยง
เอาไปเสี่ยงเลย
เอาไปเสี่ยงบัดนี้ก็มาฝันเห็นเด็กน้อยสองคน
เด็กน้อยก็เด็กน้อยใหญ่บ่แม่นเด็กน้อยน้อยดอกเด็กน้อย
เด็กน้อยใหญ่มากราบกราบ
เพิ่นมากะ อัน
เด็กน้อยสองคนก็สิสองตัว
คล้ายๆโจงกระเบนโจงกระเบนแต่ว่ามันหั้งขึ้นเหนือหัวเข่า
เป็นคน
เสื้อบ่ใส่เดะ แต่ว่าตัดผมสมัยโบราณเลย
บ่ใส่เสื้อ เป็นคนสมัยเก่า
ตัดผมคืออันทหารไทยแหม
เออ
อ๋อเป็นคนสมัยเก่า
มหาดไทยแหม
มาสองคนก็สิสองตัวกราบก็สิเก้า
ส่งมหาไทย
ก็ประมาณนั้นล่ะประมาณว่า
ก็ประมาณ 92เพราะฉะนั้น92นี่เลขที่เอาไปเสี่ยงก็ยังอยู่ แสดงว่าเพิ่นสิมาให้โชคให้ตัวนี้ล่ะ
เพิ่นอาจจะให้มาให้โชค
ให้ตัวนี้ล่ะคือ92 เนาะ
สิเป็นพญานาคกับชาติมาแปลงมาให้ในความฝัน
แต่ว่าคนเป็นเด็กน้อยอยู่หังหุ่นใหญ่ดำ
ดำคึมดึมเลย
ดำเสื้อบ่ใส่ทั้งสองมื้อนั้นการอันสวดคาถาพญายมอยู่ก่อนนอนขอหวยแหม
ครับ
คาถาขอหวย
คาถาขอหวยแต่ว่าก็บ่ได้บอกเป็นโตเดะล่ะแต่ว่าก็แปลเอาซื่อๆ
ให้แปลให้ตีเอา
อันตีเอาอันจักสิคิ้วบ่คิ้วดอกก็ให้เป็นแนวทาง
แม่น
ให้เป็นแนวทางให้ FC ไปคิดพิจารณาเบิ่ง
แม่นจะได้กับโค้งสุดท้ายแล้วเนาะ
โค้งสุดท้าย
ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมสิให้ท่านผู้ชมเบิ่งช่วงที่ผมเขามาขอแถลงนะครับเนาะกับลุงรวยแล้วก็ยายติงแล้วก็คุณยายสวยครับว่ามีตัวไหนบ้างและก็เพิ่มเติมตัวไหนแน่ครับรอสักครู่ครับท่านผู้ชมครับสรุปเลยนะครับเนาะงวดประจำวันที่16เดือนเมษายนปี68ครับซึ่งลุงรวยคนฝันแม่นเนาะครับเนาะเพิ่นกะได้มาขอโชคขอลาภตั้งแต่คลิปแรกนะครับเนาะโค้งแรกคือ685เนาะลุงรวยเนาะ
685
685 685และ 11ที่เพิ่มเติมก็คือ318ที่ว่าเอาไปเสี่ยงแล้วก็มาฝันว่า
6และ11 318 ฝันว่าเขาบอก
ฝันว่าเขาบอกแล้วก็ฝันว่าได้เนื้อเต็มรถเนาะ
แต่เนื้อมาใส่รถมาเต็มรถ
ส่วน 31 ส่วน318นี่ที่ตรงกับทะเบียนรถก็คือ18เนาะ
ของกินของอยาก 18
85นี่ก็ถือว่าตรงกับทะเบียนรถเนี่ย
85ก็ตรงกับทะเบียนรถ
อยู่ในรถเนาะ
แม่น
นี่สรุปมีเท่านี้ครับของลุงรวยครับก็คือ685 318และ11เนาะครับเนาะส่วนถัดมาเป็นของคุณยายติ๋งครับเห็นไหมครับเป็นของคุณยายติ๋งสิเป็น785 92
785
มื้อนี้คุณยายติงบ่อยู่แล้วก็ยายสวยก็
ยายสวยฝันแทน
น้องสาวเพิ่นก็ฝันแทนนะครับเนาะเพราะว่าน้องสาวของยายติงเพิ่นก็เอาไปเสี่ยงทายแล้วครับ แล้วไปเสี่ยงทายเพิ่นก็ฝันเนาะครับเนาะเพิ่นก็ฝัน นี่ครับเพิ่นก็ฝัน ว่ามีเด็กน้อยสองคนครับเป็นเด็กน้อยคือสิเป็นเด็กน้อยสมัยตั้งแต่เก่าแก่ครับตัดผมทรงมหาไทยเนาะทรงสมัยโบราณว่าง่ายๆมากราบ
เสือบ่นุ่ง
คุณ มากราบยายสวยเนาะ
แม่น
เสื้อกับบ่นุ่ง มาเสี่ยงเพิ่นก็ตีเป็นตัวเลขเป็น92ครับเนาะ92เด็ก2คนแล้วก็มากราบกราบก็9เด็กก็2คน ซึ่งก็ตรงกับเลขของคุณยายติ๋งที่เพิ่นฝันว่า จังได๋ก็คุณยายสวย
เพิ่นฝันว่าเพิ่นไปตัดกล้วยมาแต่วัดสองเครือ
ตัดกล้วยมาแต่วัดสองเครือ
แม่น
เพิ่นก็ตีเป็น92
92
สรุปแล้วก็ หลังจากขอแล้วเอามาเสี่ยงก็ได้92คือเก่าในตัวเก่า
ก็ได้ 92คือเก่า
เห็นบ่ครับท่านผู้ชมครับเพิ่นวงกลมให้ ส่วน85ครับ ที่วงกลมให้ครับก็เพราะว่า ลุงรวย ขอเป็นเลขบาทเนาะมื้อนั้นเนาะ
ขอเป็นเลขบาท
เป็นเลขบาท
เลขบาทแล้วก็
ครับ ถูก
เลขบาทในลุงรวยเนี่ยเป็น685
685
ส่วนคุณยายติ๋งอธิษฐานขอเป็นเลขธูป เลข785
ก็ ใกล้เคียงกันกับตัวเดียวกัน
มัน ก็ตรงกันตัว
ตรงกัน
ที่ เลข จากบาทปิงปองและก็เลข จากธูปของคุณยายติ๋งกับคุณยายรวยครับเพิ่นก็ตรงกันก็คือ85นะครับเนาะ เพราะฉะนั้นครับสรุปนะครับเนาะสรุป โค้งสุดท้ายวันที่16เดือนเมษายนปี68ครับ ของลุงรวยก็มี685นะครับเนาะรวมกันไปเลย685และก็11ครับเพิ่มมาก็คือ318ส่วนคุณยายติ๋งหางเดียวเม็ดเดียวครับก็คือ785และ92อันนี้ก็ ให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะ คันมักตัวใดชอบตัวใดก็ว่ากันไปถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านครับ แต่ที่วงกลมให้นั่นแหละครับ ก็มีแค่2ตัวครับเนาะก็คือ85และ92ครับ85และ92ที่วงกลมให้นอกนั้นก็ไปพิจารณากันเอาเองนะครับเนาะ ท้ายสุดท้ายนี่ก็ โค้งสุดท้ายแล้วเนาะ
ของสุดท้ายแล้ว FC อันทั่วประเทศเด้อมีสุขมีไส้น้ำกัน
มีโชคมีชัยทั่วหน้าทั่วตากัน
ให้ร่ำรวย
แม่น
ลำลำรวยรวย
น้ำกัน
แม่นนะก็ให้ถึงรางวัลที่หนึ่งพุ่นละเนาะ
ให้ถือรางวัลที่หนึ่ง
ให้สมหวัง
ถือรางวัลที่หนึ่งล่ะอย่าลืมยายสวยกับลุงรวยเด้อ
แม่น ให้มีโชคมีลาภพุ่นละให้
ให้มีโชคมีลาภ
ได้ซื้อรถเนาะ
ให้ได้ซื้อรถให้มีเงินมีทองเฮ็ดสร้างบ้านหลังงามๆพู้นเด้อบัดนี้
ได้เฮ็ดเฮือนหลังใหม่ๆ แม่น แม่น
FC ทั่วนะทุกคนก็ได้
แม่น ครับ ครับอ่ะย้ำอีกทีนึงครับสรุปย้ำอีกทีนึงแคปหน้าจอไว้ครับแคปหน้าจอไว้ เลขที่ คิดว่า น่าจะเป็นไปได้ก็คือครับ 85 และ 92 สำหรับคนทุนหน่อยนะครับเนาะ สำหรับคนที่ทุนน้อย อย่าลืมครับ 85 และ 92 ครับ 85 และ 92 อ่ะ นอกนั้นก็เว้ามามันหลายตัวเนาะ
หลาย
ก็ให้ไปพิจารณาเอา
พิจารณาเอาเอง
แม่น แต่ที่วงกลมให้ก็นั่นแหละครับ 85 และ 92 เอาละครับ วันนี้ครับ ผมชินเบอร์ Studio ก็ต้องขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ ให้โชคดีสมหวังสมปรารถนา ลุงรวยครับ
ลุงรวย
ลุงรวยคนฝันแม่น นี่นะครับ ถืกเลขมีโชคจนได้ซื้อรถปลูกบ้านใหม่เนาะครับเนาะ และก็คุณยายสวยครับ คุณยายสวยคนฝันแม่น
สวัสดีค่ะ
ครับ ส่วนคุณยายติ๋งมื้อนี้บ่ได้มาเนาะครับเนาะ ติดภารกิจเพิ่นกลับบ้านครับ บ้านของเรา
บ้าน
ครับ แล้วก็ชินเบอร์ก็ให้ท่านผู้ชมจงโชคดีวันนี้ สวัสดีครับ